สวัสดีครับ วันนี้เรามา จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะฮะตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปที่เขาช่องกระจกข้างบนนะครับวันนี้ทีมผม สามคนนะครับ แอดมินดูเด้าดากแล้วแอดมิน ดอเลโลนะครับเห็นความสวยงามของอ่าวนะ จุดชมวิวเขาช่องกระจกนี่จะสามารถมองเห็นได้สองอ่าวนะครับ เห็นไกลๆนู่นเลยคืออ่าวมะนาวนะครับ ตัวนี้อ่าวประจวบ อ่า อีกอ่าวหนึ่งคืออ่าวน้อยเนี่ยมันจะมีเขาตามมองลายกันเอาไว้นะครับ ถ้าอยากชมสามอ่าวเนี่ยต้องขึ้นไปตรงนู้นเห็นเห็นได้ไหม เขาเรียกว่าจุดชมวิวเขาล้อมหมวกนะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดสามารถมองเห็นได้สามอ่าว
เราจะไปไหมนะ
แม่ครับ <laughs> พอครับพอ
มันไม่มีวันที่เราต้องไปเลยเหรอ
มีดิ
เฮ้ย
ขอฟิตก่อน
จริงๆมันต้องไปนะครับทริปนี้มันต้องมาขนาดนี้มันต้องไปให้ได้นะครับผม
<laughs> ถามว่าการเดินนี่ยากไหมนะครับ เมื่อวานนี้ผมมาแล้วรอบหนึ่งพระอาจารย์ท่านสอนว่า ก่อนที่คนเรานะครับจะ ประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้องมีความพยายาม มีความลำบาก ตรากตรำ คนล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรนะครับ เยอะมาก ผม